ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอะไรเนี่ย
ไหนยายดวงล่ะ
นั่นเอง
ทำไมพี่นัทตื่นเต้นจังเลยเนี่ย
โอ้ยค่อยเจอเขามานานแต่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่อยได้เห็นตัวเป็นๆโอ้
สวัสดีครับ พี่
โอ
พี่อะไรมาในถุง้น่ะ
ย
โอ้ย
โอ้ย
เดีย
ยังคือกระรอกกระเดี่ยวเนี่ย
บอค่อยเจอเขามานานแล้ว แต่ค่อย
เออ
สวัสดีครับ ผอมลงนะเนี่ย
แต่ค่อยนี่
อุ้ยน้ำหอมน้ำหอม
ฮะ
ไม่พอ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
ไปไปดูสิ
ไหนพี่ดงบอกว่าห้าหกเจ็ดแปดนี่ญาติยายดวงหมดเลยใช่ไหม
ไปดูสิ ดูสิ
ใช่หกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ฮะ พี่ ซื้ออะไรมาฝากหนูครับ
โอ้ยมีไก่มีไก่
มีไก่มีไก่
ฮะ
ไก่ย่าง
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 โอ้โห
อร่อยที่สุดเสียงว่า
เหรอ
โอ้ยโอ้ยลืมไป
ฮะ
ได้ไหม
เบียร์
ฮะอะไร
เดินแบบเขาได้ไหมเมื่อกี้เนี่ยเขาเดินมาเนี่ยเขาเซลฟี่มาตลอดเขาเซลฟี่มาตลอดทางเลย
เดินไงฮะ เหรอ
หุ่นยนต์ตัวไหนก็ก็สน
เดินได้
เดินได้ <laughs> นั่งกันค่ะนั่งกันค่ะฮะ
กินอะไรกันเนี่ย
จะเดี๋ยวนัดนู่นไปกินระเบียงหนึ่งรอเธอเนี่ย
จะจะไปนู่นนะคะ
อ่าไปว่ะไป
ไป
เออ
รอเธอเนี่ย
ไประเบียงหนึ่งสนุกกว่า
ไประเบียงหนึ่งใช่ไประเบียงหนึ่ง
ไปไป
เออ
เดี๋ยวให้พี่ๆเขาเสร็จแล้วเดี๋ยวบอกพี่ๆเขาบอกยาย
อ่า
ได้ ครบหรือยังครับ
แม่ลองค่ะแม่ลองเสร็จหรือยัง
โอ้ยสวยนะยา
สวยนะเนี่ย
ไม่รู้จักกับยายดวงได้ไงคะ
ฮะ
แม่ลองเสร็จยังคะ
ไม่รู้จักยายดวงได้ไง
หนูก็รู้จักกับพี่ได้ไง หนูก็รู้จักกันอย่างนั้นแหละ
อ้าวเหรอ
เอ
ไประเบียง้หนึ่งกันไปไป
ย
แม่
โอเค
ยา
ระเบียงหนึ่งอร่อยเลยที่นี่ก็อร่อยแต่ว่าระเบียงหนึ่งอลังการกว่า
อ๋อแอนห้องน้ำอยู่ใช่ไหม จ้า
มากันยังไงเนี่ย
ของในนี้ไม่ต้องห่วงแม่ไม่หายจ้า
ไม่หายหรอกที่เนี่ยไม่มีอะไรหายหรอก
ก็มาครบกันแล้วนะทุกท่านนะฮะ ก็ตอนนี้บรรยากาศ ตัวก็กำลังเตรียมของ
ลพบุรี อันนี้สาวงามของโคราช
ไก่ย่าง
ดาราดัง
เออไม่
นี่เป็นยูทูบเบอร์กันใช่ไหมเนี่ย
สมัยก่อนเป็นนางแบบนี่เป็นนางแบบใช่
เป็นยูทูบเบอร์กันอ๋อ
เบอร์หมดเลย คนนี้คนนี้อ่าพี่จิ๋ว
พี่ติ๋ว
จิ๋วลพบุรี แล้วก็นั่นเป่านกกกอก
ครับ
นี่เป่านกเป่านกสวัสดี
ไปค่ะ ไปค่ะ หนูก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องก็เหมือนเจ้าภาพแหละไม่ใช่
อันนี้เป็นคู่แฝดหนูเลยแต่คนละเพศเฉย
ปะปะปะ
ไปไปไป
ไหนไปหนูตัวเป็นๆเป็นไงพี่
สวย
ชอบคำนี้ที่สุดเลยพี่นิสา
เดี๋ยวเอากระเป๋าก่อนเดี๋ยวเอากระเป๋าก่อน
ไปยายดวง
เดี๋ยวเอากระเป๋าก่อน
อย่าจิก อย่าจิกขนาดนั้น
ขอ
เอาแล้วใครช่วยเบียร์ซื้อของล่ะ
จบละยืนยองลูกตายเหรอ
แสน
ใส่
พี่เสี่ยวก็เล่นเอาความจริงมาพูดอยู่เรื่อยอ่ะเอาใครจะกล้าปฏิเสธ อืมแล้วใครจะกล้าปฏิเสธล่ะ
เพชรเขาก็น่ารัก
ใช่
ใครจะยังไงเธอ
เปรี้ยว
ใครจะยังไงเธอก็น่ารัก นอนนี่กันเหรอ
น็อตฉันไปกับเธอ ฉันไม่ได้เอารถมา เธอเอารถอะไรมา โอเค โอเค
โอ้บรรยากาศสวยๆนะครับท่าน
พี่ที่รถมีแมสปะ
นี่ไง
พี่นัทไปด้วยกันก็ได้เดี๋ยวพี่นัทนั่งไปด้วยกัน
พี่นัทไปกับ
นั่งไปด้วยกัน
พี่พิสาก็ได้
เออเอาไปกับพี่น็อตไปด้วยกันเนี่ย รถไม่รู้เขาเอารถอะไรมา รถพ่อมั้ง
ไปแม่แม่พร้อมหรือยัง
ไป
มา
แต่งตัวสวยๆนะอากอดหน่อยยังไม่ได้กอดกันเลย
เย้
อืม
ไหนพี่แอนแต่งตัวสวยยัง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
มาแล้วค่อยอาบน้ำ
พี่แอนอายุเท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบห้าค่ะ
โอ้งั้นเรียกน้อง
มาเข้า
กำลังพี่
ปิดไฟปิดเองไฟปิดเองถอดการ์ดถอด
อย่าลืมนะคืนนี้ทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวยุ่งก่อนนะอ่า
หนาวไหมกลางคืนอ่ะ
หนาวเด้อ
หนาวเลยแม่หนาวเลย
โอ้ย
หนาวเลยหนาวเลยเมื่อคืนนี่เบียยังหนาว
โอเค
กลางคืนนี่แห้งหนาว
ออกไซนะเอ้ยเขาเปิดประตูแล้วป่ะเนี่ย
ฮะ
อันนี้เปิดยังนี่อ๋อนี่ป่ะ
ย่างไปบ่ดี
กูมีเปิดไหมเนี่ย
โอ้ยอ่อนดีกว่า โอเค อ่อนดีกว่าอ่อนดีกว่าให้เอองานไกลอ้อมเอาทุกคนได้เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ